นะครับผมวันนี้เรามาเล่นแวน carry ฮีโร่ rank F ปะทะกับยอน ฮีโร่ rank อะไรก็ไม่รู้ ดูท่าทางแวนน่าจะเป็นผู้สูงส่งใน carry นะ ดูท่าทีถือปืนของมันสิอย่างกับอาวุธระยะใกล้ เดี๋ยวไปดูตอนเริ่มเกมกันเลย แล้วไปลุยกันเลย อันนี้ก็เป็นเลน carry นะครับ ที่ดอยเซอร์ตั้งไว้ให้ แต่จริงๆก็ข้างบนมันก็เลน carry นั่นแหละ ฟาร์มคนละครึ่งเพื่อนเลย มันสู้พวกเราไม่ได้นะคะ อืม เอาดิเอาดิคิว เอออย่างนั้นแน่ เอา เวลเราน้อยนะครับ เพราะคลิปชุดเมื่อกี้ไม่ได้เอาเลย แต่กิลเดอร์เล่นเอาคิว แล้วก็เคลียร์ creep ไป กิลเดอร์จริงๆแล้วไม่ควรมาแย่ง creep carry นะครับ ทุกตัวเลยที่เป็น support ไม่งั้น carry จะได้เงินน้อยเห็นไหมครับ จะได้สามสิบสี่สิบบาทจะได้น้อย แล้วเวล carry ก็จะมีนิดเดียว เพราะฉะนั้นอย่าหาทำ เราก็ต้องคุมเลนหน่อยนะครับ เอาแบบนี้ ระเบิดให้หนึ่งทีกับตายอะไรเงี้ยท่าน
An enemy has been defeated.
ได้หนึ่งคิว
You have defeated an enemy.
สวยพี่สวย ต้องพี่กิลเดอร์มาช่วยฟาร์มนะท่านผู้ชม ไม่งั้น carry เอาไม่ไหว
An ally
นี่พอเราเอาเราก็จะได้ฮิวด้วย
Pursue the enemy.
ยังไม่ต้องกลับบ้านนะครับ ยังไฟได้ต่อ สองนาทีได้หนึ่งป้อม สองนาทีต้องหนึ่งป้อมเพื่อนบอก
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เออตาย ยังมาแล้ว กิลเดอร์บอกแย่งกันฟาร์มทำไมแล้วกิลเดอร์ไปเรียนกลางทำไม ไม่ช่วย carry เลย เดี๋ยว carry จะทิ้ง roam ให้ดูนะท่านผู้ชม
Attack the enemy. Yorn.
An enemy has been defeated.
จะล่อให้มันเข้ามานะครับ
Been
มันบอกให้ผมโจมตีแต่ไม่วิ่งมาช่วย
An enemy has been defeated.
นี่แหละครับนิสัยคน
On my way.
มันเก่งกล้าใช้ skill ไม่โดน
Pursue the enemy. Varus.
รอดได้ไง
Enemy has been defeated.
มันเก่งกล้าลัดคิว แวนช่วยสองฮิวอ่ะท่านผู้ชม
Is never gonna come out.
แม้ท่านผู้ชมปั้ม carry มันจะบาง
Ultimate.
Pursue the enemy. Attack the enemy.
เราได้เราได้ปั้มนะครับ เพราะอลินเจาะปั้มเร็วด้วย แวนก็ตีปั้มแรง ถ้าออกเวท เวลาปาดาวกระจายแบบมีเอฟเฟกต์มันจะแรงกว่าเดิมนะคะ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ได้มา item หนึ่ง item แล้วนะคะ แล้วเราก็ stun
Better,
อุ้ย
faster, and definitely stronger.
An ally has been defeated.
พยายาม up skill สองให้นำนี่ carry rank F อะท่านผู้ชม carry rank F ค่าฮีโร่ rank โหดฮีโร่ rank อะไร
Been defeated.
แต่ว่าน่าจะโหดนะ อ๋อ rank B rank เฉยๆมันก็ไม่ได้เก่งอยู่นะโอเคขาแจกเหมือนยอนเป็นพี่น้องกันไม่มี skill หนี
Shut down.
<coughs>
Enemy double kill.
เราก็ดันป้อมเลยนะท่านผู้ชมฝั่งมันบอกคิกซี่บอกเอาดาวไปเถอะท่านผู้ชมใช่คิกซี่ไหมไม่ใช่คีล่าซานิถึงกับตกกระใจซานิทีมหนึ่ง
I see dead demons.
ถ้ามันกระโดดมาผมแตกเลยเนี่ย
Rally for a team fight.
Shut down.
อเลนไม่เอาอ่ะท่านผู้ชมดูกิลเดอร์ดิยืนเป็น lane mage ไปเลยอ่ะ
An ally has been defeated.
ไม่ช่วยทีมเลยนะท่านผู้ชมดู แบบฆ่าหนึ่ง kill เลยนะช่วยเจ็ดไม่ตายไม่ยอมตายเพื่อเพื่อน เอาตัวเองเป็นตัวรอด ไม่ช่วยคนอื่น มานาก็ไม่ยอมไปเติม งั้นเดี๋ยวเราต้องไปดู lane fighter นะ จริงๆแล้ว carry ไม่เหมาะสมนะที่จะไป lane fighter ที่แบบ มันโล่งๆอะไรเงี้ยแต่แวนมันเดินได้ไง ulti ทีเดียวดับหมด
An enemy has been defeated.
late game เฟด ulti damage อย่างเยอะเลยอะท่านผู้ชม เฟด ulti แวน late game เลย
That stain's never gonna come out.
เป็น damage ที่มหา ลังการมาก
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวเอาป้อม บน
An enemy has been defeated.
ได้ป้อมบนนะครับ เราต้องเอาป้อมบน
Your team has destroyed a tower.
เออ
You have been defeated.
อาเลนไม่ยอมวิ่งมานะท่านผู้ชมดู วิ่งอย่างอืดเดี๋ยวรอถึงเจ็ดนาทีจะชนะอยู่แล้วดูสิป้อมบนหายไปแล้ว คราวนี้มันจะเอาป้อมล่างเรานะ
Enemy ultimate.
แต่เราต้องรีบไปกันซานิดไม่ใช้ skill เลยอะ
An ally has been defeated.
ซานิดจะเอา dark แต่ไม่ดูป้อม
An ally has been defeated.
เห็นนะ รัดผมแน่นอน ถ้ามันสู้ไม่ได้นะไม่รู้พูดไงละ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เราไปสู้ได้นะท่านผู้ชม
Double kill!
Better, faster, and definitely stronger.
ลืมแบบตรงหว่าไม่เป็นไรท่านผู้ชมด้วย
Shut down! You have defeated an enemy!
เหลือบนะท่านผู้ชม
Shut down! Your tower has been destroyed.
ผมกับตายดูสิท่านผู้ชม
An enemy has been defeated.
กิลเดอร์เล่นเอา kill นะท่านผู้ชมตานี้ flicker แทบไม่ได้ใช้เลยดูสิ เทลฝั่งมันเห็นใช้บ่อยนะ flicker คลีล่า
Fantastic in the twenty-second century.
แวนเกือบสู้มันไม่ได้เลยท่านผู้ชม คีล่ามันสู้แวนแบบได้ แบบ
Your team has destroyed a tower.
ว่ามันคือฮีโร่ rank S นะนะ แวน rank F อะ คิกซี่ rank อะไร
Promised a railgun.
เพิ่งรู้นะครับฝั่งมันไม่มี support roaming อามีเหรอ แต่ไม่มี fighter มังกรมังกรไม่เอาแล้ว แต่ก็ต้องเอานะท่านผู้ชม แต่คลิปเลนน่าเอากว่าได้เงินเยอะกว่า เดี๋ยวมันจะกระโดดใส่ผมนะ
An ally has been defeated.
ถ้าใช้ skill สองไปปั๊บถ้ามันห่างไปไกล ใช้ flicker พุ่งแล้ว ulti เลย
Better, faster, and definitely stronger.
แต่ถ้ามีฉากแบบนั้นเดี๋ยวผมทำให้ดู เห็นไหม อืม เฮ้ยมันรู้มันรู้ตัวมันรู้ตัวท่านผู้ชม นั่นรีบอะไร
Rally!
เรียกเพื่อนนะ
I see
เอ้าท่านผู้ชมดูซานิสสีห่วงแต่ดาร์กไม่ห่วงเพื่อนอเลนรอลาสท่านผู้ชม เดี๋ยวลอง เดี๋ยวดูให้ ดูไม่ยอมเอาโยนนะ ตัวเลือดน้อยไม่ตีตีแต่ตัวเลือดเยอะ ตายหมดท่านผู้ชม แมกแกงก้ารายงานแน่นอน โยนกระเลม น่ะมันตั้งใจด้วยมันขยับได้มันไม่ใช่เน็ตช้า เมื่อกี้ลืมอ่าน flicker ไม่ใช่ใช้ skill สอง flicker ulti skill แรก อุ๊มันดัก โอ้ท่านผู้ชม มาแกงก้ากับ กิลเดอร์ไม่มาช่วยอ่ะ ดูมาแกงก้าท่านผู้ชม รอรับเพื่อน แตกหมด ท่านผู้ชม ไปดีกว่า เราเกิดแวนแบกทีมเกมนี้น่าจะมี โอกาสแพ้
Your tower has been destroyed.
ได้สองมีโอกาสชนะ แวนเก็บหมดนะท่านผู้ชมฮีโร่แรงเอฟแบกทีม
Your tower has been destroyed.
เคยเห็น ไหม ท่านผู้ชม ล้วงหน่อยอเลนน่ะล้วงหน่อยกิลเดอร์อะ stun ให้หน่อย ไม่ใช่มุก มุกแอบดักป่านะ
I was promised a railgun.
เดี๋ยวเวเลียสจะวิ่งมาทางนี้ท่านผู้ชมคอยดู ถ้าเราได้กลางเรามีโอกาสได้เปรียบ
Second century.
ไม่ใช่มีโอกาสได้เปรียบหรอกได้เปรียบเยอะเลย
Ally has been defeated.
เห็นไหม
Your team has destroyed a tower.
เออท่านผู้ชมทำไม flicker ไม่ได้อะซานี้ ไม่ยอมมาช่วยตั้งแต่ทีแรกแล้วก็วิ่งหนีเดี๋ยวรอตัดไปตอนเกิดเลย ก็จบแล้วเลยกดออกมาเลย
An ally has been defeated.
ก็แพ้แล้วดูสิ
All our towers are down.
ไม่ทันแล้ว
More super minions will be deployed down the
ทั้งทีมมีแต่คนเล่น กากากไม่ใช้สมองนะคะท่านผู้ชม อย่าหาทำตามนะ ฮีโร่แรง F สองตัว ซานิดแย่งป่าเพื่อนฟาร์มมาเกงก้าไม่ควรฟาร์มนะท่านผู้ชม อืมผมบอกเลยมาเกงก้าฟาร์มมันไก่มากไก่กา มาแรงเกือบเปาะเลยแหละสำหรับแค่นี้โปรดอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้ว